อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
สวัสดีอาเจกทั้งหลายครับพี่พี่ เออนะวันนี้ขอมาอยู่ในค่ายของ พี พี กับเกมที่ชื่อว่า Star Pirates Code พี่พี่เชื่อไหมว่าผมเคยเล่นอยู่ตอนมาใหม่ๆอ่ะตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเล่นยังไงวะเนี่ย
ไอ้สัส
<laughs> อ่ะผมมาเล่นเพราะว่าผมจำไม่ได้นะแต่ผมก็ ก็จำไม่ได้เหมือนเดิมแหละมันเล่นยังไงวะขอขออ่านกันนะ
ไอ้สัส
สัญลักษณ์ต่างๆสัญลักษณ์ Y ปรากฏว่าจะฟองสามสี่เท่านั้นสัญลักษณ์ Y ทำไม Y มีสองแบบวะ แปลกๆเลยพี่จำไม่ได้วะเฮ้ยจำไม่ได้จริงๆนะมันเล่นยังไงผมขอลองดูหน่อยมา เบตตันสามพันเหรอเอาสักพันแปดพอแล้วกันมา พันแปดอ่ะพี่นะมาลองดูนะทุนมีสี่สี่ห้า ไม่ใช่ฟาร์มแถวแรกนะถ้าดูทรงอะ เข้าเลยเหรอ เข้าเลยเหรอ เอ้า ทำไมไวจัง เอ้าเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วครับพี่พี่ ต่อเนื่องไหมครับห้าหมื่นสาม
ไอ้สัส
เฮ้ย ชิบหาย ลืมมันเล่นยังไงแต่ดีว่ะพี่แต่ดีว่ะ ไม่ใช่นะ ตอนนี้กำไรผมห้าหมื่นเลยนะผมมาสี่สี่ห้าตอนนี้กำไรน่าจะประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นห้า ก็งงอยู่ เหมือนลุ้นให้นาฬิกามันเข้าอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยแล้วกันพี่แต่นาฬิกาเหมือนเข้าง่ายอยู่นะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวขอแตะห้าแสนแล้วพอแล้วครับผม อ่ะนาฬิกาเข้าง่ายอยู่นะ เหมือนเข้านาฬิกาต้องให้นาฬิกามันต่อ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 ไปไว้พี่ดูจากทรงนะ อ่ะนาฬิกามา เออ ไม่ง่ายไม่ยาก เมื่อกี้ได้สี่หมื่นห้าไม่เลิก
ไอ้สัส
ส่งติง เถ่าทุ่งแล้วเถ่าทุ่งแล้ว เออลายแปลกดีนะลายแปลกดีนะ ลายแปลกดีพี่ เฮ้ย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 อะไรอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ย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 หาอะไรวะ
ยาวไปยาวไปยาวไป
พี่แป๊บหนึ่งนะให้พี่หนึ่งนะ
ไอ้สัส
สี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้าเราได้กำไรหนึ่งหมื่น ต่อมะ อ่ะเบสสองพันหนึ่งแล้วกันมาต่ออีกร้อยไหมปะ งงดิพี่พี่เมื่อกี้ก็ยังงงอยู่มันเข้าอะไรวะรู้ว่าไอตัวน่ะมันจะมีนาฬิกาสีทองมันจะทั้งแถวใช่เอ้าไม่ใช่เหรอ แปลกดิแปลกดิ คือมาเล่นใหม่อีกครั้งผมก็ยังจำรายการจ่ายยังอธิบายไม่ไม่ได้ไม่ได้ครบถ้วนเหมือนเดิมนะเพราะว่าก็ยังงงเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยพี่ยังงงอยู่ อ๋อผมรู้แล้ว ไอ้นาฬิกานี่มันจะหมุนเออถ้ามันชี้ขึ้นอ่ะคือ Y มันจะพุ่งขึ้น Y ลง Y พุ่งลง อ๋อ
ไอ้สัส
โอ้โหไปเข็มทิศนี่เอง โอเค โอเค สามหมื่นเจ็ด เฮ้ยพี่พอแล้ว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 
ไอ้สัส
วันนี้กำไรประมาณสามสี่หมื่นพอแล้วพอแล้ว มาสี่สี่ห้ากลับไปสี่เจ็ดแปดผมว่าผมพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อนะ
ไอ้สัส
ก็ยังพออธิบายเข้าใจพี่แล้วว่าเกมนี้ถ้าพี่เข้ามาเล่นนะลุ้นไอ้ตัวนี้อ่านาฬิกาพี่พี่เห็นไหมมันมีเข็มทิศหมุนซ้ายหมุนขวาหมุนล่างหมุนบนถ้าพี่อยากให้มันทั้งแถวอ่ะพี่ต้องให้มันอยู่ข้างล่างและให้มันชี้ไปข้างบนถ้าอยากให้พี่มันอยู่ข้างล่างถ้าให้วายทั้งแถวเหมือนเดิมนะก็ถ้ามันอยู่ข้างบนก็ชี้มาข้างล่างหรือว่าจะเอาแนวนอนก็ได้น่าจะประมาณนี้ครับผมนะมีล่างกับมีบนกับมีล่างมีแนวนอนกับมีอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเกมสายปั่นนอกที่น่าสนใจนะรายการจ่ายก็ไม่เหมือนเกมอื่นสักเท่าไหร่เกมนี้ก็เป็นเกมออกใหม่น่าจะปีนี้แหละพี่ๆก็ถือว่าน่าสนใจครับผมวันนี้ถ้าพี่ๆสังเกตดีนะมีมุมที่ผมบวกประมาณห้าหกหมื่นสี่ห้าหมื่นประมาณนี้มาหลายมุมเลยแต่ก็อยากจะเล่นต่ออยากก็อยากจะจัดต่อให้พี่เพื่อนได้ดูนะว่าเฮ้ยมันน่าสนใจยังไงผมว่าเกมนี้ก็ท่านไหนเป็น สายปั่นของ พี พี อยู่แล้ว ควรจะลองมาดูแล้วกัน ถ้าลองมาดูแล้วแตกเท่าไหร่ได้เท่าไหร่ก็เม้นกันบอกกันได้พี่นะ รอฟังข่าวดีกันอยู่กับพี่ๆผมก็พยายามจะหาแหละเกมในค่าย พี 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 จี ที่หลายท่านอาจจะลืมไปว่าเฮ้ยเกมบางเกมมันมีมุมอยู่นะเว้ย ก็ถือว่าเป็นเกมนี้หนึ่งเกมครับผมที่ผมว่ามีมุมเยอะๆเลยในค่าย พี พี ครับผม วันนี้ฟนองนี้กับทาง Ruai99 ก็ต้องขอตัวบ๊ายบายลาก่อนนะครับ